หอยโข่งทะเลค่ะพี่น้อง นี่ หรือว่าหอยโจงโดงเนาะค่ะ นี่พี่น้อง หู ควัน หูออกเบิดเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้หอยโข่งทะเลค่ะพี่น้อง นี่ หรือว่าหอยโจงโดงเนาะค่ะ อันนี้หมวยสั่งมาสองหน่วยนี่ โลเคิ่ง โล 4 ขีดไหม 1 กิโลกับอีก 4 ขีด 200 กว่าบาทค่ะพี่น้อง แล้วก็ค่าส่งต่างหากพร้อม สั่งมาจากภูเก็ต โนสปอนเด้อค่ะ อยากกิน บ่เคยกินเทื่อแรกในชีวิต ก็เลยลองสั่งมาเนาะจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง อันนี้ต้มประมาณชั่วโมงครึ่งเด้อค่ะ จักสิสุกบ่สุกพี่น้อง ลองเบิ่ง จิ้ม อู้ อื้อหือ ได้บ่น้อตัวนี้ อู้ มันเหนียวเด้พี่น้อง อู้ เหนียวมาก ใส่มีด เห็นบ่พี่น้อง อื้อหือ ฮ้อน <laughs> เอามีดหั่นเอา นี่ โตเพิ่น โอ้ มีข้างในอีกเด้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลอง บ่เคยกินเด้อค่ะพี่น้อง เทื่อแรกในชีวิต เห็นก็เลยจัดมา นี่พี่น้อง หู ควัน หูออกเบิดเลยค่ะ หู <laughs> สุดยอด นี่ หม่องใดกินได้แน่บ่ได้แน่เนาะพี่น้อง บ่เคยกินคือกัน เทื่อแรกในชีวิต อันนี้พุงเพิ่นบ่พี่น้อง บ่เคยกิน เอาสิหั่นกินหม่องนี้ก่อนเนาะจ้ะ หม่องเนื้อเพิ่น ทุลักทุเลนิดนึงเด้อค่ะพี่น้อง หน่วยมันใหญ่แฮง ใหญ่มาก ตรงหอยนี่ลายเพิ่นก็สิเป็นแบบลายจังซี้เด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งเทื่อแรกในชีวิต หอยโจงโดงหรือว่าหอยโข่งทะเลเนาะจ้ะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เฮ็ดเอง หนึบๆ ค่ะพี่น้อง คือจั่งเฮากินหนวดปลาหมึก แต่ว่าเพิ่นบ่กรอบส่ำปลาหมึก อันนี้หนึบกว่า แซ่บ แปลกดี แต่ว่าต้มดน ต้องต้มดนหอยชนิดนี้ พี่บ่าวแดงกินไหม ลองไหม ทำไม
น่ากลัว
ย่าน สุดยอด โตหอย จะเป็นลายๆ แบบนี้ค่ะพี่น้อง <laughs> ตอนเปิดอันกล่องเบิ่งมีแต่คนย้านลายเพิ่น โตหอยบ่มีรสชาติเด้อค่ะพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บ เทื่อแรกในชีวิต <laughs> จะกินถืกบ่ถืกพี่น้อง เขาเอาไปเฮ็ดเมนูหยังแหน่กะคอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อค่ะ หนุบๆ พี่น้องเบิ่ง นั่นน่ะ หอยสองหน่วย โล 4 ขีด กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ พี่น้อง ตัวนี้น่าจะกินได้ เป็นเนื้อ ผักชีก็เหี่ยวๆ พี่น้อง แต่ว่ายังกินได้อยู่เนาะจ้ะ ท้องหอยบ่พี่น้อง บ่กล้ากิน เทื่อแรกเด้อพี่น้อง กินถืกกินผิดกะบ่ว่ากันเนาะจ้ะ เอา หั่น แซ่บ ลายหอย มีแต่คนย้านพี่น้อง โอ้โห หลุดออกเลย <coughs> ข้างในก็ยังมีอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ก็น่าสิคือกันกับอันแรก โอ้ อันนี้ออกง่ายเลยค่ะ เอาส้อมจิ้มออกเลย เห็นบ่พี่น้อง สุดยอด หอยโข่งทะเล หรือว่าหอยโจงโดงนะคะ หั่น แซ่บดีพี่น้อง หนุบหนับ ได้หยำ ผัก แซ่บจ้ะพี่น้อง ถ้าถามว่าให้สั่งมากินอีกบ่ สั่งเลยค่ะพี่น้อง แซ่บ นุบๆ ดี แต่ว่าเสียอย่างเดียว เพิ่นต้องต้มโดน ต้มประมาณชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงเด้อค่ะพี่น้อง สุดยอดค่ะพี่น้อง เอาเปลือกมาวางให้เบิ่ง เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ หมวยก็ได้หอยโข่งทะเลหรือว่าหอยโจงโดงมาฝากพี่ตอนน้องนะคะ เป็นเทื่อแรกในชีวิตที่เคยกิน ป๊าดพี่น้อง สองหน่วยนี้โล 4 ขีดเด้อค่ะ แซ่บคัก ยำนุบนับดีค่ะพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันเข้ากัน แต่ว่าเสียอย่างเดียวเพิ่นจะต้มโดนไปนิดนึง ใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ของอร่อยแค่ไหนก็ต้องรอได้เนาะ เอา คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจดีๆ ให้หมวยมาโดยตลอดค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ